สมเด็จองค์ปฐมคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกที่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
ซึ่งเป็นศัพท์ที่เราเริ่มรู้จักกันมาครั้งแรกก็น่าจะมาจากสายทางหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเพราะว่าท่าน ได้เล่าว่าท่านเคยทำสมาธิแล้วก็ได้เห็นสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยแล้วก็เอามาเผยแพร่กับลูกศิษย์ได้รู้จักโดยที่ตอนที่ท่านเล่าเนี่ยท่านบอกว่าตอนที่ท่านทำสมาธิอยู่เนี่ย ท่านก็เห็นพระพุทธเจ้าเป็นปกตินะ ทีนี้ปกติถ้าเห็นพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าทุกองค์ท่านก็จะ ไม่ไหว้ใครว่าถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสูงที่สุดแล้ว
ครับ
แต่ปรากฏว่าท่านเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยยืนเข้าแถวเหมือนกับไหว้คนคนหนึ่งท่านก็งงว่าเฮ้ยพุทธเจ้ายังต้องไหว้ใครอีกเหรอ
อืม
ปรากฏว่าพอมองไปที่ปลายแถวที่สุดมีพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่กว่าองค์อื่นๆแล้วก็
โอ้
ท่านชื่อว่าสมเด็จองค์ปฐมก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าพระองค์แรกคือเป็นครูใหญ่ทั้งหมดคือเป็นพุทธเจ้าองค์แรกที่ตรัสรู้ธรรม ซึ่ง ถือว่าเป็นประธานของพุทธเจ้าทั้งหมดแล้วก็มีความพิเศษตรงที่ว่าเนื่องจากสมัยท่านเนี่ยยังไม่เคยมีพระพุทธเจ้ามาก่อน
ครับ
ดังนั้นท่านจึงบำเพ็ญบารมีมากกว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์จุดสำคัญที่เอามาพูดเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ไหว้พระกันอยู่แล้วหรือคนบางคนก็สร้างพระ เพื่อทำบุญกันอยู่แล้วแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ว่ามันมีอานิสงส์พิเศษตรงที่ว่าถ้าเกิดเราสร้างสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยคือสร้างพระพุทธเจ้าพระองค์แรกเนี่ย หลวงพ่อฤาษีท่านเคยบอกว่าจะมีอานิสงส์พิเศษคือสมมุติในบันทึกที่เราชอบได้ยินบันทึกของพญายมที่เป็นบันทึกหนังหมาบันทึกอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่สร้างสมเด็จองค์ปฐมไว้ให้คนได้บูชากราบไหว้เนี่ยเขาถือว่าสร้างหนึ่งองค์ได้พุทธเจ้าทุกองค์เพราะรวมกำลังทั้งหมดเอาไว้คนมากราบไหว้จะมีอานิสงส์มาก
ครับ
และจะถูกบันทึกเหมือนกับเป็นสมุดทองคำ เป็นสมุดทองคำหมายถึงว่า ถ้าแกไม่ได้ไปทำอนันตริยกรรมชั่วผิดจริงๆเนี่ยลงนรกไม่ได้
อืม
คือว่าจะมีเทวดามาคอยเตือนมาคอยบอกมาคอยดึงให้มันไปสู่ทางที่ดีจนได้เพราะฉะนั้นการสร้างพระเนี่ยจึงได้อานิสงส์มากยิ่งถ้าเกิดเราสร้างเป็นสมเด็จองค์ปฐมไปเลยเนี่ยเท่ากับว่าเขาไหว้หนึ่งครั้งเขาได้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
อ้าวแล้วแต่ละวัดนี่เขาจะรับไหมฮะ เช่นเอ้ย
ทีนี้
ไม่ได้นะต้องเป็น พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน
องค์ปัจจุบัน ทีนี้อันเนี้ยเราไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าโอเคอันเนี้ยบางวัดเขาก็ไม่อาจจะแบบเอาองค์ปัจจุบันก็พอละไหมอะไรประมาณเนี้ยเราทำเองได้โดยการที่เราไปไหว้แล้วเราตั้งจิตคือบางคนเอ๊ะอย่างนี้ฉันต้องไปหารูปคล้ายๆพุทธชินราชมาไหมถึงจะไหว้สมเด็จองค์ปฐมได้ไม่จำเป็น
ครับครับ เออ ครับ
เพราะว่ารูปพระพุทธเจ้าทั้งหมดเนี่ยแทนพุทธเจ้าได้ทั้งหมดอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าตอนเราไหว้เรานึกถึงใครเพราะฉะนั้นสมมติเราอาจจะไปบูชาพระจากท่าพระจันทร์มาเป็นพุทธรูปธรรมดาเอามาตั้งเสร็จแล้วก็เราเวลาไหว้พวกเราบอกว่าข้าพเจ้าขอกราบไปถึงสมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันทั้งหมดทั้งปวงผ่านรูปลักษณ์นี้องค์นั้นคือองค์สมเด็จองค์ปฐมแล้วเรียบร้อยอยู่ที่ตัวเราเป็นเทคนิค
อืม